เอาละครับผมสำหรับนะผมเนื้อหานี้นะผมเป็นเนื้อหาที่ สำคัญมากเออใช้คำนี้เลยนะครับผมสำหรับนะผมผู้ที่ต้องการที่จะเริ่มยิง ad นะครับผมเพราะว่าจากที่ผมเนี่ยได้ศึกษามานะครับผมได้พบว่าเออได้ดูในคลิปเอออย่างนี้ดีกว่าได้ดูในคลิปสอนนะครับผมใน YouTube แล้วก็ซื้อคอร์สนะครับผมผมซื้อคอร์สดูมาอย่างมากมายนะครับผมว่า คนเออส่วนใหญ่ที่มาสอนยิง ad เนี่ยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เอ่อ extend เอ่อ extend ความหมายของการยิง ad ที่แท้จริงไม่ว่านะครับผมด้วยเหตุผลหลักก็คือหนึ่งคือเขาไม่ได้มองว่าเอ่อ theory ตรงนี้สำคัญนะครับผมหรือเขาไม่ได้รู้นะครับผม theory ตรงนี้นอกจากเฮ้ยมายิง ad ก็วัตถุประสงค์นะฮะ Google Ad Facebook Ad เอ่อ Twitter TikTok นะครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อ Instagram เอ่ออะไรอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับผมมาร่ายแต่วิธีการใช้โปรแกรมต้องกดปุ่มนั้นปุ่มนั้นปุ่มนี้ปุ่มนี้นะครับผมซึ่งผมแบ่งเอ่อเอ่อผู้สอนนะครับผมเป็นสองแบบนะครับผมหนึ่งก็คือเป็นแบบที่ว่าเขาเขาคือสายเทคนิคเลยเออจ๋าๆไปเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มามองเรื่องเอ่อ strategy ที่แท้จริงนะครับผมกับสองคือ ไม่เคยทำจริงเออไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำเออนะครับผมก็ไปดูคลิปสอนแล้วก็มาสอนตามเพื่อที่จะเอ่อกินเงินเพื่อเพื่อหาเงินนะเอออย่างนี้เลยดีกว่านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยการยิง ad ที่แท้จริงเนี่ยที่เอ่อ ต้องเอ่อสั้นๆนะครับผมคือผมเนี่ยเอ่อ ยิง ad มาอย่างมากมายนักหนาสาหัสนะครับผมกระทั่งได้รู้ว่าการยิง ad เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าการตลาดอืมนะครับผมคือการทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องเราเราจะการตลาดเนี่ยคือส่วนหนึ่งของธุรกิจ เอางี้ดีกว่าให้เห็น part ตรงให้เห็น part ตรงนี้เลยนะครับผมก็คือเอ่อ เอ่อเรามีธุรกิจใช่ไหมครับผมและเราอยากที่จะทำธุรกิจเราด้วยสิ่งที่เรียกว่าการตลาดหรือไม่ก็ได้ เออนะครับผมคือคือแต่ว่าจริงๆเนี่ยการการตลาดเนี่ยแฝงอยู่ในทุกอย่างของธุรกิจอยู่แล้วแม้แม้กระทั่งวิธีการที่คุณเลือก product นะครับผมเอ่อหลักหลักเอ่อหลัก หลักการทำการตลาดนะครับผม basic ที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่า โฟร์ พี Product Price Place Promotion ครับผมคือส่วนผสมทางด้านการตลาดนะครับผมแม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจจะทำนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นองค์ประกอบในการธุรกิจอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องใช้การตลาดนะครับไม่ใช้การตลาดแล้วใช้อะไรก็ก็คือขายครับ ขายกันแม่งดื้อๆตรงๆนี่แหละนะครับผมการขายไม่ใช่การตลาดนะครับผมแต่ว่าการขายคือส่วนหนึ่งของการตลาดนะครับผมซึ่งผมจะไม่ไปลงลึกตรงนั้นนะครับผมไม่งั้นยาวนะครับผมก็ เสร็จแล้วเนี่ย การที่ว่าคุณจะทำการตลาดใช่ไหมครับผมก็มีสิ่งที่เรียกว่า digital marketing นะครับผมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าการตลาดแยกย่อยออกมานะครับผมซึ่ง การที่ว่าการที่คุณจะทำการตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับผมก็มีสองแบบนะครับผมก็คือเป็นแบบออร์แกนิก นะครับผมก็คือการเข้าถึงตามธรรมชาติกับแบบการยิง ad หรือแบบ paid นะครับผมซึ่งเป็นเอ่อ เป็นกลยุทธ์ที่ผมเอ่อผมใช้ใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมที่ผมสนใจนะครับผมแล้วก็เรียกเรียกใช้ในการทำการตลาดออนไลน์นะครับผมซึ่งต้องบอกกันว่าอ่ะทีนี้ก็คือทำไมต้องทำการตลาดออนไลน์นะครับผมเพราะว่านะครับผมอืมเอาง่ายๆเลยวันนี้ทุกวันนี้คุณออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยนะครับผมคุณเห็นใครไม่นั่งหน้าอยู่หน้ามือถ้าเกิดเขาไม่ได้มี activity อื่นนะครับผมคือคนส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือนั่งนั่งนั่งอยู่หน้าโทรศัพท์ทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะในโทรศัพท์เนี่ยมีสิ่งที่เราสนใจนะครับผมที่แล้วสิ่งที่เราสนใจในโทรศัพท์เนี่ยมันมาจากไหนก็มาจากคนทั่วไปที่อัปโหลดคอนเทนต์ขึ้นไปนะครับผมด้วยด้วยแพลตฟอร์มที่เอื้อนะครับผมในการที่ว่าด้วยด้วย device และแพลตฟอร์มที่เอื้อในการจะทำกิจกรรมเหล่านั้น นะครับผมมันถึงได้มีคอนเทนต์อยู่อย่างมากมายและเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้น่าเบื่อเหมือนในสมัยก่อนในสมัยก่อนเนี่ยทำคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยคือเพื่อขาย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 และขาย จริงๆนะครับผมคือเน้นเน้น mass เป็นหลักนะครับผมก็คือเมื่อก่อนทีวีมีสามห้าเจ็ดเก้าช่องสิบเอ็ดใช่ไหมครับผมเอ่อ ไอ ที วี นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรก็ต้องดูนะครับผมแล้วคนที่มาผลิตคอนเทนต์นั้นเนี่ยก็คือผลิตคอนเทนต์เพื่อให้มัน mass เพื่อที่จะได้มีโฆษณามาลงนะครับผมแต่ในโลกดิจิตอลเนี่ยคือคือมันต้องบอกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มนะครับผมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือ เพื่อที่จะนะครับผม ให้คนมันเล่นให้ได้มากที่สุดอะเออมันไม่เหมือนไม่เหมือนทีวีนึกออกไหมครับผมไม่เหมือนไม่เหมือนเขาเรียกว่ายุคยุคอนาล็อกนะครับผมที่ว่ามีเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะต้องการเอ่อ production house เท่านั้นเออนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก production house เนี่ยก็จะเป็นมืออาชีพใช่ไหมครับผมอย่างน้อยก็ต้องก็ต้องน้องๆมืออาชีพมาทำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ objective ของเขาเนี่ยก็คือเน้นเน้นเน้น go mass เพื่อให้เข้าถึงคนได้มากที่สุดเพื่อให้มันมี demand เออนะครับผมให้มันมี volume ในการที่เขาเรียกว่ามี traffic นะครับผมแล้วก็คนก็จะเอ่อแล้วก็คนก็จะมาลงโฆษณาเอางี้เลยดีกว่าอืมนะครับผมแต่ว่าในดิจิตอลเนี่ยคือมันมันง่ายกว่านั้นเยอะเลยในการที่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์ขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง นึกออกไหมครับผมไม่ต้องดูอะไรมากดู TikTok อืม TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อ สำหรับผมนะส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมมอง TikTok เป็นอะไรที่เจ๋งมากเออนะครับผมเป็นอะไรที่แม่งโคตรจะโคตรจะแบบ เอ่อ เข้าถึงเข้าถึงผู้คนนะจริงๆนะครับผมเข้าถึงผู้คนอย่างอย่าง อย่างอย่างรากหญ้าเออนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผมอ่ะเราย้อนกลับไปนะครับผมก็คือเอ่อเอ่อโลกดิจิตอลเนี่ยนะครับผมคือเขาสร้างแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันมัน มันมาหา mass อ่ะเออมันไม่ใช่แค่ mass ธรรมดามันมาหา mass เลยเอายังไงกันแน่เนี่ยตกลงว่า mass มันดีหรือไม่ดีนะครับผมคือผมจะบอกว่ามัน mass ในแบบที่มันมีอัลกอริทึมเกาะอยู่ นะครับผมคือมันเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อสามารถที่จะดาวน์โหลดผ่าน App Store ได้ฟรี นะครับผมทุกมือถือสามารถเข้า App Store ได้นะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดแพลตฟอร์มพวกนี้ขึ้นมาและเริ่มต้นการเป็นครีเอเตอร์ได้ทันที ด้วยการใช้มือถือนี่แหละนะครับผมอัดคลิป อืมไม่ต้องอัดคลิปก็ได้ก็คือเออถ้าสมัยก่อนก็เป็นเฟซใช่ไหมครับผมคุณจะไปใส่เรื่องราวอะไรเข้าไปในโปรไฟล์ของคุณนะครับผมเพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเฟซเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานยาก นะครับผมคือโดนเอ่อเอ่อไหนจะปิดกั้นการมองเห็นใช่ไหมครับผมไหนแกเอ่อปิดบัญชีเลยล่ะเออนะครับผมเพราะว่าอะไร นะครับผมเพราะว่าเฟซเนี่ยมีคนใช้งานเยอะ มากเกินไปแล้ว <laughs> นะผมเขาจะต้องเขาใช้ระบบที่เรียกว่า Machine Learning ในการที่ว่าจะมาตัดสินนะครับผมในการตัดสินที่จะเปิดหรือปิดบัญชีว่าว่าว่าจะปิดบัญชีไหนอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อซึ่งซึ่งตรงนี้เอาเอาไว้ก่อนนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องอัลกอริทึมของ Facebook หลักๆอีกทีนึงนะครับผมคือผมเนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการโดนปิดบัญชีเลยนะครับผม <laughs> นะผมโดนปิดบัญชีมาเยอะมากกระทั่งที่ว่าพอจะเข้าใจหลักการทำงานเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Digital Marketing ก่อนนะครับผมให้คุณเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า Digital Marketing จริงๆก่อนที่คุณจะไปยิงแอดผมบอกให้เลยตรงนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับผมซึ่ง เอ่อเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคนเราเนี่ยสามารถที่จะเอ่ออัปโหลดคอนเทนต์นะครับผมที่เป็นที่เป็นอะไรที่มันแบบ เป็นธรรมดาธรรมดาเป็น plain เลยนั่งกินข้าวก็อัดคอนเทนต์แล้วก็มีคนดูเป็นแสนเป็นล้านได้เพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึม อัลกอริทึมคือการทำงานของเครื่องการทำงานของโปรแกรมเอางี้เลยดีกว่าโปรแกรมเนี่ยเท่ากับเอ่อ data บวกอัลกอริทึมสูตรสูตรมาตรฐานเลยนะเอ่อโปรแกรมเมอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะนะครับผมก็คือก็คือประกอบด้วยสองส่วนนั้นนะครับผมแล้วก็เอ่อระบบของพวก ดิจิทัลมีเดียพวกเนี้ยที่มันเจ๋งเนี่ยนะครับผมที่มันได้รับความนิยมอย่างสูงเพราะมันมีอัลกอริทึมที่ตรวจจับความสนใจของเอ่อ user นั้นๆอืมเนี่ยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมหา mass เลยนะครับผมคือมันมีมันมีอย่าง TikTok อย่างเงี้ยนะมันมีไม่ต้อง TikTok อย่างเฟซอย่าง TikTok อย่างมันมีคอนเทนต์เนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ยมากมายหลากหลายรูปแบบ แต่ระบบจะคัดสรรคอนเทนต์ที่ตรงกับความสนใจของ user นั้นๆถามว่ามาจากไหนก็มาจาก Data ที่ user นั้นเขี่ยโทรศัพท์อยู่นั่นแหละครับผม เข้าใจยังครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงได้เจ๋งไง มันถึงได้เข้าถึงมันถึงได้เป็นมหา mass มหา mass แต่เป็น niche เออ นึกออกไหมครับผมคือมันมันมีคอนเทนต์อยู่ในนั้นมหาศาลหลากหลายรูปแบบเลย นะครับผมอย่างเหลือเชื่อเลยของทั้งโลกเลยนะครับผมและมันก็คัดเอาที่ว่าเราสนใจเนี่ยมาส่งให้เรา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่มันเป็น Big Data มหา Big Data เลยนะครับผมนี่ที่นี่คือนี่กุญแจหลักเลย key หลักเลยนะครับผมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจ้องมาอยู่ที่ที่มือถือ เพราะมันมีสิ่งที่เราสนใจไม่เหมือนทีวีทีวีมันไม่สามารถที่จะ track เราได้ นะครับผมอ่ะจบเรื่องจบเรื่อง digital marketing ไปละนะผมทีนี้ มา digital marketing ใช่ไหมมีสองอย่างนะครับผมก็คือคืออันนั้นนะคือเป็นฝ่ายคนดูใช่ไหมครับผมแต่เราเนี่ยเป็นฝ่ายที่เราจะ push คอนเทนต์ของธุรกิจของเราส่งไป นะครับผมซึ่งมันจะมีทั้งหมดสองแบบคือแบบออร์แกนิกกับแบบ paid ที่ผมได้บอกไปนะครับผมซึ่งแบบออร์แกนิกเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็นดาราคุณไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์คุณไม่ใช่เป็นผู้มีชื่อเสียงหรือคุณไม่ได้มีเงินมากมายคุณไม่ได้มีเวลามากมายนะครับอย่าไปทำครับ นะครับผมหงายเงิบกันมาเยอะแล้ว ใช้คำนี้เลยนะครับผมหงายเงิบกันมาเยอะแล้วนะครับผมเอ่อผมจะเล่าสั้นๆให้คุณเห็นจากของจริงเลยนะครับผมคือยุคแรกที่เฟซมาใช่ไหมครับผมทุกคนก็แม้แต่แบรนด์ใหญ่ๆก็เห่อกันไปทำเอ่อโฆษณาเพื่อให้คนมากดไลค์เยอะๆนะครับผมเพื่ออะไรครับผมเพื่อที่แม่งจะได้จบเลยทีนี้ชีวิตกูธุรกิจกูไม่ต้องทำอะไรแล้วนึกออกไหมนะครับผมเราไปหา audience คนมากดติดตามกดคนมากดถูกใจนะครับผมเยอะๆปุ๊บล้านล้านไลค์สองล้านไลค์สามล้านไลค์ต่อไปนี้กูก็แค่โพสต์อย่างเดียว get ไหมครับผมกูแค่แค่โพสต์อย่างเดียวแล้วไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะผมก็ก็สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มคนที่เขาสนใจสินค้ากูจริงๆเนี่ยสองล้านสามล้านคนแล้วเพราะฉะนั้นทำไงครับ boost page แม่งเข้าไปดิ แล้วพอมาตอนหลังเป็นไงครับ Facebook ปรับ reach ลด reach ลด reach ลด reach โพสไปทีนึงเห็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่า reach เนี่ยคือเป็นเป็นไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเอาความจริงๆเลยที่นี่คือถ้าถ้าเกิดเอา organic reach จริงๆเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยแล้วแต่ว่าคอนเทนต์คุณเจ๋งแค่ไหน และประกอบกับสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมนะครับผมก็คือเอ่อนอกจากคอนเทนต์คุณจะเจ๋งแค่ไหนเนี่ยคือเขาจะเขาแต่ที่ผมฟังฟังมานะครับผมเขาบอกว่าเขาจะทดสอบจากที่ว่าคอนเทนต์คุณเนี่ยโพสต์ไปปั้งไว้เนี่ยเขาจะเอาไป test ไป test ในพวก audience อืมใน audience ของคุณนี่แหละนะครับผมก็ก็คือจะไปแสดงแล้วเขาจะไป audience ก็คือ audience ที่เขาสนใจใน สินค้าของคุณนะคอนเทนต์ธุรกิจของคุณเพจของคุณ สินค้าของคุณคอนเทนต์ของคุณเนี่ยใน moment นั้นๆนึกออกมา test ไปปัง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 เฮ้ยไม่มีคนอ่านเลย ดองเลย นึกออกไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อระบบเนี่ยจะกลายเป็นว่าเขาจะหานะครับผมคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเพื่อจะนำส่งเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าคอนเทนต์สึนามินะครับผมมันมันสึนามิมานานแล้วนะผมคืออะไรคือคอนเทนต์มันเยอะแยะไปหมดเลย เออนะครับผมเพราะฉะนั้นคอนเทนต์เพื่อธุรกิจจะแพ้ให้กับคอนเทนต์บันเทิง นึกออกไหมนึกออกไหมพวกเพจที่มันไม่ได้ทำแบบเน้นธุรกิจจ๋าๆอืมนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็คือคือทำเพื่อเพื่อเอา reach อ่ะอืมนะครับผมเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วก็ค่อยค่อยค่อยไปทำโพสต์โฆษณาโฆษณาทีหลังอะไรอย่างนั้นนะซึ่งผมบอกว่าพวกนี้คือมันต้องงบเยอะจริงๆงบเยอะจริงๆเนี่ยคืออะไรคือแม่งมีเงินที่จะมาทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่าเพื่อเรียกคนเข้ามา นึกออกไหมซึ่งมันต้องใช้เงินแล้วก็ใช้เวลาแล้วแล้วจะกินอยู่ยังไงครับนะนึกออกไหมเนี่ยผมยังเอาง่ายๆพวกพวกขายพวกที่ทำอาหารน่ากินน่ากินอ่ะคุณต้องไปถ่ายตามร้านต่างๆนึกออกไหมนะครับผมคุณต้องไปถ่ายตามร้านต่างๆเนี่ยคุณเอาเงินที่ไหน เดือนสองเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยกว่าเพจของคุณจะติดเนี่ยแล้วสมัยเนี้ยเพจพวกนี้เยอะแยะไปหมด นึกออกไหมครับผมคุณต้องไปแข่งกับแข่งกันขึ้นกับกับเพจพวกนี้ถ้าถามว่าเพื่ออะไรนะครับผมเพื่อให้ยอดเอ่อยอดยอดผู้ติดตามเพจคุณเยอะเพื่อให้โฆษณามันลงคุณก็ต้องไปหาโฆษณามันลงนึกออกไหม นะครับผมซึ่งมันไม่มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย อืมนะครับผมไม่มีอะไรแน่นอนเลยว่าถึงเวลาเนี่ยคุณไปขายโฆษณาของคุณเนี่ยนะครับผมจะมีคนมาซื้อโฆษณาของของเพจคุณ เออนึกออกไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คุณก็ต้องไปลองชั่งใจดูว่าคุณจะทำ digital marketing สายไหนนะครับผมซึ่งย้อนกลับมาคือถ้าเกิดถามผมนะครับผมผมบอกเลยยิง ad ครับ ยิง ad ครับผมนะครับผมคือคือเอาง่ายๆอะสั้นๆเลยนะครับผมง่ายๆเลยคือคนที่นะครับผมไปทำพวกออร์แกนิกเนี่ยเออเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วที่ Facebook ปรับ reach หนักๆเออนะครับผมทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับผมที่ว่าปรับ reach แบบเหลือแบบ ศูนย์จุดสาม เลยนะครับผมก็เอ่อ มีคนเอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยที่ Facebook ปรับ reach หนักๆนี่แหละแล้วก็เอ่อคนเนี่ยนะครับผมเอ่อ ที่ค่ายิง ad เนี่ยมันแพงขึ้นคือ reach ปรับ reach เนี่ยมันปรับได้ทั้งออร์แกนิกกับแบบ paid ด้วยนะครับ <laughs> นะผมแบบยิงแล้วก็ปรับเนี่ยปรับลดเนี่ยนะครับผมก็มีคนนะครับผมไปทำสิ่งที่เรียกว่าฟังให้ดีนะผม content marketing อืมนะครับผมก็ไปทำในเมื่อห้าปีที่แล้วแล้วก็หลังๆเนี่ย Facebook ก็ปรับลด reach ลงทุกปี นึกออกไหมไม่ใช่แค่เฟซนะครับผม YouTube ก็ด้วยนะครับ เอ่อ Google Ads เนี่ยเอ่อ Google Search เนี่ยเราไม่พูดถึงนะครับผมเพราะว่า Google Search เนี่ยมันมีกิจกรรมที่เรียกว่า เอส อี โอ มาอย่างยาวนานแล้วเออนะครับผมคือคือคุณไปหวัง เอส อี โอ เนี่ยเหนื่อยอืมผมบอกได้เลยนะครับผมคือคือเขามีเอ่อ เอาง่ายๆคือเว็บไซต์ไทย เอส อี โอ Board อืมนะครับผมอันนั้นนะมีมาเป็นสิบปีแล้วปั่นปั่น เอส อี โอ อันนั้นเราจะไม่พูดถึงเลย เพราะว่าอันนั้นออร์แกนิกเนี่ยไม่ยากเออไม่ไปหวังขึ้นเนี่ยยากนะครับผมเพราะว่าเขามีทีมแล้วก็ราคาทำเนี่ยก็คือถูกถูกเหลือเชื่อเลยผมบอกให้เลยนะครับผมในการที่ว่าเขาจะปั่นขึ้นมา แล้วก็เขาก็มีคนทำอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณปั่นขึ้นไปเดี๋ยวก็จะมีคนที่ว่าเขาปั่นแซงคุณปั่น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 กันอยู่อย่างนั้นเราเราไม่พูดถึงเลยนะครับผมเพราะว่าผมมองว่ามันไม่ได้ มัน indicator มันไม่มีอืมนะครับผม indicator ก็คือใครใครผิงใครผิงใครใช้ไอมาโคได้เนียนกว่ากันนะนะครับผมก็ก็ก็ win ไปนะครับผมผมมองว่ามันไม่ได้เป็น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  เป็น creator เออนะครับผมคืออย่างในเฟซอย่างใน YouTube เนี่ยมันยังสามารถที่จะแข่งกันด้วยคุณภาพได้อืม นะครับผมคือคือตรงนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปอย่างเร็วที่สุดด้วยนะ <laughs> นะครับผมซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยพอพอ Facebook เนี่ยเขาพอคนก็เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Content Marketing คนจะแห่ไปทำ Content Marketing เพื่อออร์แกนิกนะครับผมแล้วก็มาแล้วก็แบบมาโดนปรับลด reach นะครับผมก็มีคนที่ฟังให้ดีนะครับผมเลิกยิง ad เลิกทำเอ่อคอนเทนต์ไปเลยเลิกทำเลิกทำ digital marketing ไปเลย เออนะครับผมเพราะว่าเหนื่อยมากแล้วไปทำคอนเทนต์แทบตายก็ไม่มีคนก็โดนปรับลด reach นะครับปรับลดการมองเห็นนะครับผมเพราะว่าเเขาก็มีสูตรในการที่จะคำนวณว่าเเขาจะเรียกโพสต์ของใครขึ้นแสดงเอาตรงๆเลยโพสต์ของโพสต์ของคุณหรือคลิปของคุณเนี่ยที่ใน YouTube มันไม่เจ๋งพอ เออนะครับผมแล้วก็อีกข้อนึงที่สำคัญนี้เขาบีบให้คุณทำโฆษณา อืมเนี่ยครับผมแต่คำว่าบีบให้ทำโฆษณาเนี่ยทุกวันนี้ก็คือใช้กับเฟซไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมเพราะว่าปิด บัญชีกันอย่างโอ้โหโหดอ่ะหนักหนาสาหัสเลยซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ทีนี้ นะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมจึงแนะนำนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณแต่เฟซก็เป็นขุมทรัพย์มหาศาลเฟซคือต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับผม ใครที่ แพลตฟอร์มไหนที่จะมาเอ่อเทียบเคียง Facebook ในเรื่องของการทำ digital marketing นะครับผมเอ่อเอ่อ ได้เลยเออใช้คำนี้เลยดีกว่าจริงๆนะครับผมในทำในการทำ digital marketing นะครับผมเพราะว่าเฟซเนี่ยเป็นอะไรที่ง่าย และก็หลากหลาย นะครับผมซึ่งซึ่งในในในเรื่องของเฟซเนี่ยผมจะไปพูดคลิปหนึ่งแต่สั้นๆเนี่ยผมเปรียบเทียบกับ TikTok กับ Instagram กับ Twitter คือเฟซเนี่ยมีมีมีทั้ง TikTok อยู่ในนั้นมีทั้ง Twitter อยู่ในนั้นมีทั้ง Instagram ในนั้นก็คือมีทั้งรูปมีทั้งข้อความนึกออกไหมครับผมแล้วก็มีคลิปวิดีโอมีคลิป นึกออกไหมอยู่ในเฟซอยู่ในหน้าฟีดหมดเลย เพราะฉะนั้นเฟซเนี่ยมันมัน คือคือมันมียุคที่ว่ามันมันคนเริ่มที่แบบก็จะมีพวกที่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะพวกเทคพวกเฮอเทคโนโลยีจ๋าๆอืมนะครับอะไรมาใหม่อย่างตอนนี้มี Clubhouse อย่างเงี้ย นึกออกไหมครับผมคนก็เห่อมาแต่สุดท้ายคุณก็จะต้องกลับมาไถฟีดเฟซ จริงๆนะครับผมผมผมเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าไม่เชื่อคุณดูลองดูตัวคุณเนี่ยครับสุดท้ายคุณก็กลับมาไถเฟซนะครับผมคืออ่ะทีนี้เนี่ยนะครับผมคือเอ่อผมก็เลยนะครับผมอ่ะกลับมาเรื่องเดิมนะครับผมก็คือเราเนี่ยก็คือจะทำการตลาดออนไลน์นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตลาดออนไลน์เนี่ยมันเจ๋งมันเข้าถึงคนได้จริงๆเพราะมันมีเครื่องมือที่จะดึงดูดคนให้คนเล่น แล้วมันจะมีอะไรที่จะเจ๋งเท่ากับการที่ว่าคุณนำเสนอธุรกิจของคุณเนี่ยแทรกเข้าไปแล้วระหว่างหน้าเขาจังๆแบบนั้นได้วะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือคอนเทนต์ของคุณนั้นเนี่ยเจ๋งพอที่จะทำให้เขากดเข้ามาดูหรือเปล่า นึกออกไหมครับผมเขาเรียกว่าทฤษฎีอยู่นิ้วโป้งนะครับผมผมบอกเลยนะครับผมเอ่อเอ่อ funnel อืมนะครับผม funnel ของคนที่จะซื้อของจากจากเพจคุณเนี่ยหรือว่าทำ conversion ทำ conversion ใดๆก็ได้จากจากฟีดของคุณเนี่ยคือขั้นแรกเนี่ยคุณต้องให้เขาเลื่อนๆอยู่เขาต้องหยุด ดูฟีดของคุณให้ได้ อืมนี่คือคอนเทนต์สองก็คือทำยังไงให้เขาคลิก นึกออกไหมครับผมคลิกกดส่งข้อความหรือว่าคลิกดำเนินการใดๆก็คือซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า conversion นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับผมและสามก็คือทำยังไงให้เขากดโอนเงิน อืมนะครับผมสำหรับในกรณีที่คุณขายสินค้าออนไลน์นะคุณต้องทำยังไงให้เขากดโอนเงินซึ่งฝ่ายจากที่ฟังแล้วเป็นไงครับผมแต่ที่ฟังคือมันมีเขาเรียกว่ามันมีขั้นตอนมันมี funnel มันมี journey อืมนะครับผมมันมันไม่ได้ง่ายๆขนาดที่ว่าหลายๆคนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่หลายๆที่ที่ผมบอกนะครับผมที่เขามาสอนนะเอาคุณจะต้องยิงนึกออกไหมคุณต้องยิงตาม marketing funnel คุณต้องยิงสร้าง awareness ก่อนอ่ะก็ไปยิงเอาสร้าง awareness ยิงกันเดือนนึงใช้ใช้วัตถุประสงค์ reach ใช่ไหมนะครับผมยิง reach หรือว่าไปทำ Google Search เนี่ยเออนึกออกไหมแล้วก็ไปติดเอ่อ pixel นะไปกองคนแล้วก็มาทำ custom audience ใช่ไหมนะครับผมแล้วก็มายิงเอ่อแบบข้อความใส่เข้าไปพูดไม่พูดมันง่ายเฮียนึกออกมาถึงว่าจริงๆเนี่ยมันถ้าไปทำอย่างนั้นน่ะเจ๊งกันมันนับไม่ถ้วนแล้วเพราะว่าไม่เข้าใจสิ่งที่ผมกำลังบอกอยู่ตรงนี้ นึกออกไหมครับผมคืออันนั้นน่ะมันคือส่วนของการยิง ad นะครับผมการยิง ad เนี่ยคือคุณต้องรู้เรื่อง digital marketing คุณต้องรู้เรื่อง marketing แล้วคุณต้องรู้เรื่อง business คุณถึงจะทำธุรกิจตรงนี้ได้คุณถึงจะยิง ad แล้วขายของได้ เออนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่ผมกำลังเอ่อบอกคุณอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่นะผมหลายๆคนเนี่ย ไม่รู้ นึกออกไหมครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เข้าใจว่าธุรกิจมันคืออะไร เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีใครมาบอก นึกออกไหมครับผมนะผมคือคือทุกคนเนี่ยมายิง ad เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะหาเงิน อย่ามาพูดว่ามายิง ad เพื่อทำธุรกิจไม่มีใครสนใจหรอกนึกออกไหมครับผมมายิง ad เนี่ยเพื่อจะหาเงินหาเงินหาของมาขายหาเงินหาเงิน นึกออกไหมเพราะว่าผมเข้าใจดีนะครับผมเพราะผมบอกว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยมันต้องใช้เงินนะครับผมแล้วก็มันต้องใช้ทุกเดือนเลยแล้วมันก็ไม่ใช่น้อยด้วยเออนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องหาเงินนะครับผมแล้วก็พอมี สอนยิง ad นะครับผมอย่างกลาดเกลื่อนใน YouTube ที่ล่อคุณสอนฟรีใน YouTube เพื่อล่อคุณเนี่ยให้เข้าไปซื้อคอร์สของเขาและเมื่อคุณซื้อเนี่ยในคอร์สเนี่ยก็จะมีแต่ว่าเฮ้ยคุณต้องยิงวัตถุประสงค์นี้นะเว้ยคุณต้องยิงนี้คุณต้องไปใช้กลุ่มเป้าหมายแบบนี้คุณต้อง test กลุ่มเป้าหมายแบบนี้คุณต้องยิงมีส่วนร่วมก่อนเออแล้วคุณก็ค่อยเอา boost คุณต้อง boost post ขึ้นมาก่อนแล้วคุณก็ไปยิงข้อความ หรือว่าปัจจุบันนี้คือไปยิง conversion ต้องไปต้องไปต้องไปซื้อคอร์สเออคอร์ส conversion นะครับผมในการที่ว่าจะไป track ปุ่ม conversion เออจะไป track ปุ่มเอ่อ add to cart เออแล้วก็คุณก็ไปยิงคุณก็ไม่ต้องไปสร้างเอ่อ custom conversion เออนะครับผมแล้วก็คุณก็ต้องไปยิงวัตถุประสงค์ conversion แล้วคุณก็ต้องเลือกเอ่อเหตุการณ์อืมนะครับผมแล้วก็คุณไปยิงเลยเออแต่แต่ผมก็บอกคุณได้เลยว่าระบบนะครับผมไม่สามารถที่จะไปบีบให้คนมันซื้อได้ เข้าใจหรือยังนะครับผมซึ่ง หลายๆคนเนี่ยไปฟัง พวกที่เขาสอนพวกนั้นไงแล้วก็ไปคิดไงคิดไปเองว่ามันขายได้มันต้องยิงแบบนี้ยิงแบบนี้ยิงแบบนี้แต่ถามว่าถ้าเป็นคุณ นะครับผมคุณสนใจสินค้านี้อยู่ ระบบแล้วคุณมีพฤติกรรมกดปุ่มสั่งซื้อบ่อยๆนะครับผมกับสินค้าแบบนี้ระบบก็ตรวจจับได้และระบบก็ไปเอาฟีดของคนที่มาลงโฆษณาแบบนี้มาเสนอคุณแต่คุณดูแล้วไอ้สินค้าเนี่ย ราคามันถูกกว่านี้หรือกูมีสินค้าที่มันคุณภาพดีกว่านี้คุณจะกดซื้อหรือเปล่า เข้าใจหรือยังครับผมนี่คือคีย์เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมผมเนี่ยมาช่วยคนที่ ไม่เข้าใจนะครับผมซึ่งไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเสียตังค์ไปแล้วหรือยังไม่เสียตังค์นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยที่หมกมุ่นอยู่กับการยิง ad แบบนี้มาก่อน นะครับผมผมผมคือคือทุกต้องเข้าใจผมเข้าใจว่าเออการยิง ad มันเป็นอะไรที่ว่ามัน มันไม่เคยมีมาก่อนเออนะครับผมผมก็ไปหมกมุ่นเฮ้ยมันอะไรวะมันต้องยิงวัตถุประสงค์แบบไหนยังไงวะแต่ผมเนี่ยนะครับผมไป ยิง ad ที่เป็นเป็นเป็นพนักงานบริษัท นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้อยู่หน้า ad ทุกวันกับสินค้ามากมายหลากหลาย นะครับผมกระทั่งที่ว่าผมได้เข้าใจในเรื่องของ เอ่อโปรแกรมนะครับผมคือ Google Search Google Display YouTube Facebook วัตถุประสงค์ Audience นึกออกไหมครับผม Pixel อะไรเงี้ยผมเข้าใจหมดแล้ว แล้วผมมายิงเฮ้ยมันมันมันแบบนี้มันขายไม่ได้เฮ้ยมันเป็นแบบนี้มันขายได้นึกออกไหมครับผมก็ได้เข้าใจใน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 รายละเอียดเออนะครับผมก็เอ่ ก็เลยทำคลิปนี้นะครับผมที่จะมาช่วยมือใหม่ให้เข้าใจ นะครับผมว่าการยิง ad เนี่ยคืออะไรนะครับผมและทำไมต้องยิง ad เออนะครับผมซึ่งสรุปนะครับผมในปัจจุบันซึ่งซึ่งมันยังมีรายละเอียดเยอะนะครับผมแต่เอาสรุปคลิปนี้ก่อนละกันนะครับผมคือการยิง ad เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมได้รับกลับกลับมาได้รับความนิยมจริงๆมันก็มีคนยิงอยู่ตั้งมากมายอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันกลับมาได้รับความนิยมเนื่องจากนะครับผมคนที่ทำแบบเอ่อที่ที่อย่างที่ผมบอกเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วที่เขา Facebook เขาปรับลด reach หนักๆนะครับผมทั้งออร์แกนิกทั้งยิง ad นะครับคนก็เริ่มโหยหาทำ content marketing เพื่อสร้างการเข้าถึงตามธรรมชาติเออนะครับผมเพราะว่าเอ่อทำคอนเทนต์ทั่วๆไปก็ไม่ work ยิง ad ก็ไม่ work เออนะครับผมก็เลยมาเน้นทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่าแบบที่แบบดึงดูดคนเข้ามาคอนเทนต์เจ๋งๆเลย production เจ๋งๆเลยรายละเอียดเจ๋งๆเลยเอาง่ายๆคือคอนเทนต์แบบคอนเทนต์หนึ่งทำกันเป็นอาทิตย์อะเออนะครับผมและพอมาตอนหลังก็โดนปรับลด reach อีก นะครับผมคนก็เลยไม่เอาแล้วก็กลับมาแล้วบางคนเนี่ยไปทำคอนเทนต์ออร์แกนิกแล้วยังไงครับแล้วก็ไปแชร์ลงกลุ่มนะก็แล้วยังไงครับแล้วก็โดนปิดบัญชี เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการยิง ad ก็เลยกลับมาได้รับความนิยม ซึ่งก็มาเจอกับที่ว่าเมื่อประมาณกลางๆปลายปลายปีที่แล้วนะครับผมที่ว่า Facebook เริ่มตะเวนอืมตะเวนไม่ไม่เอ่อ เอ่อตรวจสอบบัญชีโฆษณา อย่างอย่างหนักหนาอย่างหนักหน่วงเลยนะครับผมก็ทำให้คนยิง ad เนี่ยยากขึ้นไปอีกอืมนี่ครับผมก็ทำให้คนโหยหานะครับผมวิธีการยิง ad กันมากขึ้นนะครับผมซึ่งเอ่อเพราะว่าการยิง ad เนี่ยมันตอบโจทย์ธุรกิจมากที่สุดแล้ว เก็ตไหมครับผมนะครับผมจากที่ว่าเอ่อ Facebook เขาปรับ reach เขาบล็อกการมองเห็นบล็อกการเข้าถึง ถึง ถึงขั้นปิดบัญชีเลยเพราะฉะนั้นการทำโฆษณานะครับผมก็คือทางออกที่จะทำให้สามารถที่จะเผยแพร่ธุรกิจบน Facebook ได้ต่อไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิง ad คือคือผมสำหรับผมนะครับผมคือเป็นเทคนิคการทำธุรกิจนะครับผมบนโลกดิจิตอลนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องทำธุรกิจบนโลกดิจิตอลถูกต้องไหมครับผมแล้วก็ทำไมเราถึงต้องยิง ad นะครับผมก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายอย่างลงลึกเออว่ายิง ad เนี่ยมันคืออะไรยังไงอีกละกันนะครับผมอันนี้คือมันยังกว้างอยู่นะครับผมแต่ว่าฟังให้ดีนะครับผมคุณต้องรู้ ไม่งั้นคุณจะเอาเงินไปเททิ้งจริงๆมันจะมีอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะครับผมแต่ว่าพูดให้คุณได้เข้าใจนะครับผมคุณจะได้ไม่แบบไม่ไปเรียนแล้วก็ไปฟังเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไปทำตามแล้วก็ขายไม่ได้นะครับเพราะว่านั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมก็เอาเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าครับผม